พูดนะและหลับปรากฏว่าลืม เพราะว่า ความจำไม่ค่อยดีลืม นอนอยู่ตอนตีสอง ได้ยินเสียงสวดพระปริตรสวด ไอ้นี่บทสวดรัตนสูตร ถามอาจารย์ดูได้รัตนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่ พระพระอานนท์เนี่ยที่เมืองเมืองเวสาลีอ่ะที่โดนอมนุษย์น่ะเข้ามาแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ท่านพระอานนท์เนี่ย ไปไปพรมน้ำมนต์แล้วสวดพระปริตรรัตนสูตรตัวนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นพระสูตรที่ เรียกขวัญไงเรียกขวัญกำลังใจอ่ะ โยมนึกออกใช่ไหม ตอนนั้นน่ะอาตมาเนี่ย มีปัญหาเรื่องจะไม่ได้บวชไง เทวดาเนี่ยเขาก็เลยมาสวดให้ฟัง สวด
ขออภัยหลวงพี่
ตอนที่เขามาสวดเนี่ยอาตมาทนฟังอยู่งั้นน่ะถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ
อืม
แล้วตื่นขึ้นมาตอนตีสองอ่ะแล้วก็มองไปทั่วกุฏิเลย
อืม
รู้ว่าตอนตีสองเนี่ยไม่มีใครมาสวดพระปริตรแน่นอน
อืม
ไม่มีบทสวดตอนนั้นยังยังไม่รู้ว่าเป็นพระปริตรรู้แต่ว่าเป็นเสียงสวด
อืม
ก็เลยพูดว่าจะขออะไรอ่ะ
อืม
พูดให้มันเข้าใจหน่อย บอกว่าพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแล้วก็เอามือเนี่ยอุดหู
อืม อืม
เสียงไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ
อืม
เสียงอยู่ในหู
อืม
อยู่ในนี้
อืม
ท่องอยู่ในนี้จนกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงทุกอย่างจบ ตื่นเช้ามาไปเล่าให้อาจารย์จางฟัง อาจารย์จางเจ้าวาดวัดดอนเลี้ยวอะครับอาจารย์ผมเป็นคนเล่าบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยมีอมนุษย์เนี่ยมาสวด ตอนนั้นเราไม่รู้เป็นเทวดาไม่รู้คิดว่าเป็นอมนุษย์แกก็ถามเกิดอะไรขึ้นก็เลยเล่าให้แกฟังว่าผมได้ยินเสียงสวด ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ทุกคนพูดกันไปต่างๆนานาเพราะไม่มีใครรู้เรื่องจริงอาตมาก็ไม่รู้ จนวันหนึ่งเทวดากลุ่มนี้เขาต้องการให้อาตมารู้นะว่าเขาสวดอะไรอ่ะเขาส่งพระรูปหนึ่งมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้น ธรรมนาวาวัง ปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาท่านชวนอาตมาไปที่วัดท่านและท่านบอกว่าวัดท่านน่ะเขาสวดพระปริตรกันนะหลวงพ่อมีปัญหาไหมคือแกรู้ว่าอาตมาเป็นคนยังไงอ่ะอาตมาบอกเอาเลยสวดกันเลย แล้วอยู่ๆอ่ะวันนั้นน่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเดินไปฟังทุกทีไม่เคยฟังไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้อาตมาต่อต้านเรื่องพวกนี้ ปรากฏไปนั่งฟังอ่ะทันทีที่เขาขึ้นบทสวดมาเนี่ยเฮ้ย นี่มันบทเดียวกันกับที่เขามาสวดให้เรานี่ ก็เลยรู้ไงว่าอ๋อเขามาสวดพระปริตร ก็เลยถามว่าบทนี้คือบทอะไรท่านก็เลยบอกว่าเป็นรัตนสูตร เป็นบทสวดที่พระอานนท์เนี่ยไปสวดไล่ อมนุษย์ที่เมืองเมืองเวสาลีไงที่เขานิมนต์พระพุทธเจ้าไปอ่ะ
อืม
ก็เลยถามว่ามันมีความหมายเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการรับขวัญคนน่ะ เราก็เลยคิดเข้าข้างตัวเองอะตอนนั้นน่ะเออถ้าเราออกไปเนี่ยโหมันเป็นเรื่องใหญ่แน่เลยเว้ยเทวดาเลยมาสวดพระปริตรให้เราฟัง ก็เลยถามบอกว่าท่านท่านว่าท่านต้องเป็นคนประเภทไหนอะเทวดาก็ถึงมาสวดพระปริตรให้ท่านฟังอะพวกท่านเนี่ยยังสวดพระปริตรให้เทวดาฟังกันอยู่เลย นี่คือคำแรกที่พูดออกมาตอนนั้นน่ะ
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าเป็นคนประเภทไหนแต่ผมว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ธรรมดาสักต้องใหญ่แน่นอน อาตมาก็เลยเออช่างมันเถอะ
อืม
ก็เลยคุยคุยกันนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าท่านน่ะเลิกเรียกคนกลุ่มเนี้ยว่าอมนุษย์ได้แล้วนะถามบอกทำไมท่านบอกว่าอมนุษย์มันไม่สวดพระปริต มีแต่เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเท่านั้นถึงจะสวดพระปริต ก็เลยครับครับครับ แต่พอเล่าเรื่องนี้ให้ท่านนัดฟังอ่ะท่านนัดมาอีกมุมนึงเลยนะ ท่านนัดบอกว่าเขาว่าสวดกันอยู่แล้วทุกวันนั่นแหละแต่บังเอิญท่านไปได้ยินเขาไม่ได้สวดให้ท่านฟังหรอก <laughs> ไอเราก็มานั่งนึกเออมีคนมีความคิดแบบนี้ด้วยเว้ย
<chuckles> ก็ ก็ต่างคนต่างมุมมอง อืม
ใช่เนี่ยแหละ เป็นที่มา
อ๋อ สาธุหลวงพ่อเอ
ว่าทำไมพวกท่านเนี่ยยังสวดกันอยู่เลยให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร เบอร์ไหนแล้ว <laughs> ใช่
อา เบอร์ไหนแล้ว
และคำว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้อาตมาระลึกถึงสังฆังนมามิได้นะ
สังฆังนะมามิ
ก็คือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้อุบัติเกิดขึ้นน่ะมันเป็นความรู้สึกนะ ระลึกถึงพุทธคุณได้ไหม
อืม
อาตมาเนี่ยคิดอย่างนี้เลยนะ
อืม
หลับตานะปุ๊บนับนะหนึ่งสองสาม นิมิตเป็นต้นโพเลย เข้าใจคำว่านิมิตไหม นิมิตคือภาพที่เราเห็นไม่ใช่ภาพที่เราสร้างนะ เป็นภาพที่เราเห็นอาตมาเห็นต้นโพขึ้นมาเลยอะในนิมิตน่ะพอเห็นต้นโพเสร็จปุ๊บ เห็นพระโพธิสัตว์มานั่ง มานั่งนะนั่งใต้ต้นโพอ่ะแล้วจิตเนี่ยเชื่อมกัน เหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยพอเชื่อมตรงนี้เสร็จปุ๊บนะมันลงไปเลย ทันทีเลยอ่ะที่จิตเชื่อมกันว่าเป็นคนคนเดียวกันนะ มันลงไปเลยมันลงจากบนหัวอาตมาเนี่ยมันลงไปอยู่ข้างล่างเลยแล้วมันก็ วนรอบเลยแล้วมันก็ไปนับตั้งแต่นั้นมามันไม่เคยมาหาอาตมาอีกเลย ยกเว้นคนเดียว
อืม
ทุกคนสงสัยว่าท่านเอท่านไม่ได้ฌาน แต่อีกสองคนน่ะได้ฌาน
อืม
แต่ทำไมถึงโดนอมนุษย์เล่นงานแต่เนี่ยไม่ได้ฌานทำไมถึงไม่โดนอาตมาก็เลยบอกว่าอ๋อผมสักใหญ่
อืม อืม
นั่นแหละ
ที่ไปที่มา
แต่ตอนที่ เป็นที่ไปที่มาของคำว่าสังฆังนมามิเพราะอาตมาคิดอย่างนี้โยมชิ้นตอนที่โดนอมนุษย์กวนเนี่ยก่อนที่จะเห็นต้นโพเนี่ย อาตมาคิดว่าอาตมาเนี่ยเป็นลูกพระพุทธเจ้า เราเป็นลูกพระพุทธเจ้ามันทำแบบนี้กับเราไม่ได้อาตมาก็เลยคิดว่างั้นเราระลึกถึงพุทธคุณได้ไหม หลับตาปุ๊บพุทธคุณมาเลยเห็นไหม ไม่มีบทสวดนะ ไม่มีอิติปิโสภควาไม่มี
อืม
มันเป็นนิมิตและเป็นความรู้สึกอาตมาถึงบอกไงว่าอาตมาเนี่ยสร้างเรือจนเป็นฝั่งนู้นแล้ว
อืม
พวกมึงอะยังสร้างเรือกันอยู่เลย
อืม
และจะให้อาตมาเนี่ยย้อนกลับมานะแล้วมาทำแบบพวกเขาอะนะ นึกออกไหม มันเป็นสภาวะของคนน่ะ ที่ทำได้อะ
อืม แล้วด้วยกรณีของหลวงพี่ตรงเนี้ย
อืม
พระอาจารย์บุญชูแนะนำว่าไง
อ๋อไม่เคยฟังเลย
ตรงนี้ยังไม่เคยฟัง
แกเพิ่งได้ยิน
อ่าเดี๋ยวลองลองเล่าให้ใครฟัง
แกเพิ่งได้ยิน ใช่ส่วนพุทธังสรณังเนี่ยแกเคยได้ยินตอนที่อาตมาบอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าในทีวี นั่นแหละพุทธังสรณังคัจฉามิได้เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก โยมคิดดูนะตลอดสี่สิบกว่าปีของอาตมาเนี่ยถูกทำลายทั้งหมดเลย คนที่โกงเมียเกลียดแม่ยายเป็นคนเอาเปรียบเกเรโอ้โหเป็นคนที่ไม่น่าคบเลยดีอย่างเดียวกูหล่อ อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ดีเลย ทันทีที่คำว่าพระพุทธเจ้าขึ้นน่ะ สภาวะจิตอาตมาเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนทันทีเลยโยมโยมชินรู้ไหมว่าอาตมาเนี่ยคานเข้าไปหาแม่ยายอ่ะไปกราบที่เท้าแม่นะเอาเท้าแม่เนี่ยมาหอมแล้ววางไว้บนหัวแล้วบอกว่าแม่ผมขอโทษ
ไปทำอะไรไว้ก่อนนะ
โหไล่แม่ออกจากบ้านน่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใช่ไล่ออกไปเลยบอกไปเลยมึงไปเลยพูดอย่างนี้เลยนะ ใช่แบบนี้เลยอ่ะแล้วแกเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าบ้านนะทั้งๆที่บ้านนั้นน่ะเป็นของลูกสาวเขานะ เมียเนี่ยยังไม่กล้าเอาแม่เข้ามาเลยถ้าผัวไม่อนุญาตเนี่ยเขาเข้าทางใครรู้ไหม ทางลูกไอ้โจ้เนี่ยแหละมันมากอดมีอยู่วันหนึ่งมันมากอดขาแล้วมันร้องไห้มันบอกว่ามันคิดถึงยายไอ้เราเนี่ยเป็นคนรักลูกมากกว่าเมียก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นให้แม่กลับมา แต่ก็ไม่เคยทำดีกับแม่เลยนะแกเกลียดอาตมามากและอาตมาเกลียดแกมาก จนกระทั่ง ไปกินยาแล้วไปฟังธรรมแล้วไปเห็นพระพุทธเจ้าอ่ะ วันนั้นน่ะที่เห็นพระพุทธเจ้าเสร็จจิตมันเปลี่ยน พอวันรุ่งขึ้นน่ะ ได้ยินเสียงแม่ร้องร้องในห้องน้ำเพราะว่าแกอึไม่ออก เราจ้างพี่เลี้ยงว่าพี่เลี้ยงเขาจะเอานิ้วเขี่ยใช่ไหมแล้วแม่อาตมาเนี่ยตายด้วยโรคมะเร็ง อาตมาดูแม่จนตายอยู่บนตักเลยนะเสียงที่แกร้องอ่ะกับเสียงที่แม่ร้องตอนเป็นมะเร็งเป็นเสียงเดียวกันเลย เดี๋ยวนะ <laughs> ปีติ เดี๋ยวไปไปจับอารมณ์นั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคลายก่อน
อืม
อาตมาคิดว่าแก เป็นแม่เรา ก็เลยเปิดประตูไปไงแม่ เรียกอย่างนี้เลย แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าพี่เลี้ยงเขาบอกว่าแกไม่เป็นอะไร คือแค่แคะแคะก้นไงแล้วแกร้องแกเจ็บไง นั่นน่ะจิตเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทันทีเลยพอเขาเข็นแม่เนี่ยออกมาจากห้องน้ำโยมรู้ไหมว่านับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยอาตมาไม่เคยเรียกแกว่ายายเลยนะ เรียกแกว่าแม่ทุกคำเลย จนถึงทุกวันนี้
อืม
ทันทีที่เขาเข็นแม่ออกมานะมานั่งอาตมารู้รู้ว่าแกเข้าห้องแล้วมา เดินลงมาเลยอ่ะและคานเข้าไป ไปกราบที่เท้าอ่ะ แล้วขอโทษน่ะแล้วแกร้องไห้ออกมาเราเพิ่งรู้
ทุกวันนี้ท่านยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้ว
ตายไปแล้ว
เป็นเป็นมะเร็งลำไส้ลำไส้ป่ะ
ไม่ไม่เป็นเป็นโควิด
อ๋อเมื่อกี้บอกเป็นโควิด
แม่แม่ที่เลี้ยงอ่ะเป็นมะเร็งลำไส้ตายตั้งแต่อาตมาอายุยี่สิบ แต่เนี่ยเพิ่งตายไปประมาณ สองสาม ปีมาแล้ว ตรงช่วงโควิดช่วงนั้นน่ะ โควิดรอบสองนะ นั่นน่ะอาตมาเพิ่งรู้นะว่าจริงๆอ่ะแกให้อภัยเราถ้าเราอ่อนน้อมเข้าไปหานะผู้ใหญ่เนี่ยพร้อมที่จะให้อภัยนะแกบอกว่าแม่ให้อภัยทุกอย่างเลยลูกทุกอย่างแล้วก็กอดกันร้องไห้ นับตั้งแต่นั้นมานะเวลาอาตมามีเรื่องกับลูกสาวนะผ่านแม่ก่อน <laughs> นับตั้งแต่วันนั้นเลย วันนั้นเลย
อืม
โยมชิ้น
ก็สาธุกับหลวงพี่ที่เล่ามานี่ก็เรียกว่า
อืม
พระพุทธศาสนาโน้ม
จิต
โน้มจิตเราให้อ่อนน้อมลงมา
ถูกต้องถูกต้อง
ทำให้อยู่ในเส้นทาง
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้อะโยมคิดดูนะถ้าอาตมาไม่เห็นพระพุทธเจ้าวันนั้นนะบอกเลยนะไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ สองไม่มีทางไปกราบแม่สามไม่เลิกโกงเมียแน่นอน แม้แต่เรื่องโกงเมียนะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะเป็นวันที่ห้าธันวาจำได้เลยกำลังเข็นผักไปตลาดไทยอ่ะ แล้วไปปกติปกติสั่งผักสมมุติว่า อ่ากะเพรา กิโลละสิบบาทอาตมามาขายเมียสามสิบ สามสิบจะมีเงินเกินยี่สิบบาท
ลงบัญ ลงบัญชีสามสิบ
สามสิบเพราะว่าให้เงินไปตอนนั้นร้านมันขายดีมากไปจ่ายตลาดเดือนหนึ่งเกือบวันละเกือบสองหมื่นน่ะเขาบอกว่าร้านอาหารที่มาจ่ายเยอะขนาดนี้มีร้านอาตมาร้านเดียวปกติร้านอื่นเขาจ่ายกันหลักพันหมื่นต้นๆช่วงนั้นขายดีก็เลยโกงได้เยอะไม่งั้นฟังเครื่องเสียงเกือบสองล้านไม่ได้หรอก โกงเงินเมียทั้งนั้นแหละ แล้ววันนั้นน่ะ
ผมเชื่อว่าเมียน่าจะรู้บ้างแหละ
รู้เขารู้
แต่ว่าทำเป็นปิดตาข้างหนึ่ง
ถูกเพราะว่าเขาเป็นคนดีไงคุณอ๋อยนี่เขาเป็นคนดีเกินไป
อืม อืม
แล้ววันนั้นน่ะมือ ระหว่างสิบบาทกับสามสิบอ่ะ อาตมาคิดในใจว่าไงว่า เราไม่ใช่คนแบบนั้น คำว่าไม่ไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะหมายความว่ายังไงรู้ไหม เราไม่ใช่คนโกงเมีย อาตมาว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น สิบบาทก็เขียนสิบบาท แล้วไม่รู้สึกแปลกนะ ก็เขียนไปจนกระทั่งกลับไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นน่ะโยมอ๋อยเขาก็เลยเรียกอาตมาไปคุยเขาบอกเอ ผักอ่ะราคามันลงนะถามว่ามันลงเยอะไหมสามสิบเปอร์เซ็นต์โห กี่ปีอะ ลำโพงคู่ละแปดแสนอาตมาซื้อได้อะโยมคิดเอาแล้วกัน ซีดีตัวละสามแสน
อืม
สายไฟเส้นละสองแสน
อืม
สาย เอ ซี ธรรมดาปลั๊ก เอ ซี ธรรมดาเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกหมื่น มีเงินซื้อขนาดนั้นเลย
ตอนนั้นซื้อกำเงินสดไปทุกวัน ใช้เงินสด
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้ส่วนต่างเนี่ย
คืออย่างนี้พอขึ้นรถปุ๊บนะ เปิดเลยแล้วคิด คิดเงินออกมาเพราะเราเป็นคนซื้อนี่สมมุติว่า หมื่นห้าพัน ใช่ไหมถ้ามันเหลือในนั้นน่ะถ้ามันสมมุติมันเหลือ หมื่นแปดพัน แต่เงินมันเหลือ สี่พัน อาตมาจะต้องคืนให้เขา สองพัน อาตมาก็คืน สองพัน อีก สองพัน เก็บเข้ากระเป๋า เอาไปซื้อเครื่องเสียงไม่มีอะไรหรอกอยากได้เครื่องเสียงอาตมาถึงบอกเขาไงแล้วอาตมาเป็นคนบอกเขานะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยฉันไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลยหนึ่งฉันไม่ติดผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงมาติดฉัน มันอยากจะได้ฉันมันต้องเป็นคนจ่ายเอไม่เคยจ่ายเงินเรื่องผู้หญิงอ๋อยรู้เรื่องนี้เขาบอกว่าเขารู้สองเอเป็นคนไม่เที่ยวอยากเที่ยวโทรไปหานักเรียนเดี๋ยวมันชวนเราไปเที่ยวไปเต้นรำไปเที่ยวไม่ต้องใช้เงิน สาม เอไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ในเครื่องเสียงทั้งหมด เขาก็เลยบอกว่า เขารอวันเนี้ย
รอคำสารภาพ
ถูกแล้วก็ถามว่าอ๋อยรู้เหรอบอกโอ้ยเขารู้มาตั้งนานแล้วถามบอกว่าทำไมอ๋อยไม่พูดเขาบอกว่าถ้าพูดอ่ะเอจะไม่ยอมรับ
<chuckles> อืม ต้องรอสารภาพเอง
ต้องรอเอง นี่ไงจากแค่เห็นคำว่า พระพุทธเจ้าคำเดียว
เริ่มร้อนแล้วหลวงพี่
อืม
เราก็จะเนี่ย
โยมชิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงโยมชิ้นน่ะ โยมชิ้นเห็นคำนี้บ่อยใช่ไหม คำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่อยใช่ไหม มีสภาวะแบบอาตมาไหม
ไม่ขนาดนี้
เป็นไหม ไม่เป็นเลยใช่ไหมเป็นเป็นแบบปกติเลยใช่ไหม
ไม่ขนาด ก็เป็นพระศาสดา เป็นผู้ เป็นศาสดา เอ่อ ศาสนาพุทธ
แค่นั้นใช่ไหม
ที่ สอนให้เรา อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนดี
อืม ทำลาย ทำลายความคิดแบบอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมทำลายแบบอวิชชาที่อาตมาเป็นมาทั้งหมด
<coughs> ผมอาจจะไม่อยู่ในสภาวะ ใน ใน
ในโหมดของ
เหมือนหลวงพี่อ่ะเพราะว่าหลวงพี่ทำไอ้นู่นไอ้นี่มา
อ่าอ่า ถูกสะสมมาอ่ะพูดง่ายๆสะสะสมมาทางนี้แหละ
แล้ว สะสมมา ปัจจัยมาแบบนี้แล้วเอาแล้วเอา
มายาวนานแล้ว
องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ย มาตัด
มาเป็นที่ตั้ง
มาเป็นที่ตั้งแล้วก็
ถูกต้อง
มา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 แก้ตรงนี้
ถูกถูกต้อง คืออย่างนี้โยมจำตอนที่เราคุยตรงนี้ได้ใช่ไหมที่โยมบอกว่าโยมไม่เข้าใจในสิ่งที่อาตมาบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยอาตมาไม่มีคำพูดเลยใช้การระลึกอ่ะคราวนี้โยมเข้าใจยังคำว่าระลึกของอาตมาเนี่ยมันคืออะไร มันคือวินาทีแรกที่เห็นคำว่าพระพุทธเจ้าความรู้สึกตัวนั้นน่ะมันไม่เคยหายไปเลย
อืม เริ่มเข้าใจความรู้สึก
มันข้ามภพข้ามชาติมาอาตมาถึงบอกไง
อืมนี่
พวกท่านทำไม่ได้ออกไปสวดถูกแล้ว
อืม
ถูกแล้วก็ทำกันไปสิ
เออ เอา เอา แล้วของ ของเก่าหลวงพี่มา มาเต็ม
เออใช่มันไม่เหมือนกันน่ะ